ในยามราตรีที่มีแสงไฟจากตึกราบ้านช่องและร้านค้าส่องแสง ทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ต่างออกไปจากเดิม แสงนีออนหลากสี และวิถีชีวิตในยามค่ำคืน มันเผยให้เห็นเสน่ห์ที่ดึงดูดผู้คนให้มาสัมผัส และเปิดประสบการณ์ใหม่ ทั้งอาหารการกิน บรรยากาศ ผู้คน และเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมในแบบเฉพาะตัว จนเกิดเป็นมนต์เสน่ห์ในยามค่ำคืน ที่สืบสานกันมาอย่างยาวนาน เราคิดว่าเวลาเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยบอกถึงเสน่ห์ของช่วงเวลาที่ต่างกัน ในสถานที่ที่เดียวกันได้ และเวลาในการเดินทางของชีวิตนั้น ก็ช่วยบอกถึงเสน่ห์ที่ต่างกัน ในคนคนเดียวได้เช่นกัน